สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูฟ้านะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนในเรื่อง comparison of adjective and adverb นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ และคำวิเศษนั่นเองค่ะ การเปรียบเทียบนะคะ จะมีอยู่ 3 ขั้นด้วยกันนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือขั้นธรรมดา หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า positive degree ขั้นที่ 2 นะคะ เราเรียกว่าขั้นกว่า หรือ comparative degree ขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นสูงสุด หรือ superlative degree ค่ะ ในการทำขั้นกว่าขั้นสูงสุดนะคะ เราจะมีวิธีนะคะการทำอยู่หลายข้อด้วยกันนะคะนักเรียน อย่างข้อที่1นะคะ เติม er ในขั้นกว่า นักเรียนเราจะเติม er ในขั้นกว่า แล้วก็จะเติม est ในขั้นสูงสุดนะคะ ถ้าเป็นขั้นปกติยกตัวอย่างคำว่า big นะคะ ถ้าอยู่ในขั้นกว่าจะเติม er เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น bigger ขั้นสูงสุดก็จะเป็น the biggest นะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าทำไม big มีตัว g 2 ตัว เพราะว่าเป็นสระเสียงสั้นนะคะ นักเรียน ก่อนที่เราจะเติม er นะคะ เราจะต้องเพิ่มตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วเราถึงจะเติม er ได้ แล้วก็เติม est ในขั้นสูงสุดนะคะคำต่อไปค่ะนักเรียนคำว่า fat นะคะ fat ที่แปลว่าอ้วนนะคะ พออยู่ในขั้นกว่าเราก็เติม er นะคะ ก็เป็น fatter นะคะ ขั้นสูงสุดก็จะเป็น the fattest นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า short นะคะ ที่แปลว่าสั้นนะคะ ขั้นกว่าเราก็เติม er ได้เลยก็เป็น shorter นะคะ ขั้นสูงสุดก็จะเป็น the shortest นะคะ สังเกตนะคะนักเรียนว่าในขั้นสูงสุดนะคะ เราจะมีคำว่า the อยู่ข้างหน้าคำนะคะนักเรียน เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ เติม more ในขั้นกว่า และก็เติมคำว่า most ในขั้นสูงสุดนะคะ ถ้าคำ adjective กับ adverb นะคะ เป็นคำยาวหรือ adverb ที่มี ly นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างข้อนี้ก่อนนะคะคำว่า beautiful นะคะ beautiful นะคะ เราจะไม่เติม er อย่างข้อแรกในกฎข้อแรกเติม er est นะคะ ในเมื่อคำ adjective ตัวนี้มันเป็นคำยาวใช่ไหมคะนักเรียน เราจะใช้คำว่า more กับ the most แทนนะคะ ถ้าขั้นกว่าเราจะใช้ more นำหน้า เราจะใช้คำว่า more beautiful นะคะ ส่วนขั้นสูงสุดเราจะใช้คำว่า the most beautiful เราจะไม่มีคำว่า beautifuler beautifulest นะคะ ตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะคำว่า expensive นะคะ expensive มีกี่พยางค์คะนักเรียน มี 3 พยางค์นะคะ เราก็จะใช้คำว่า more expensive กับ the most expensive นะคะ ส่วนคำว่า quickly นะคะ เป็น adverb นะคะ เป็นคำวิเศษที่เติม ly นะคะ เราก็จะใช้คำว่า more quickly กับ the most quickly ค่ะ ไปดูกฎข้อที่ 3 ค่ะนะคะกฎข้อที่ 3 ตัวนี้นะคะ นักเรียนต้องท่องจำนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ ไม่ได้เติม er หรือเติม est ไม่ได้ใช้ more หรือใช้ the most นะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะคำว่า good นะคะ good ขั้นกว่าก็จะเป็น better ขั้นสูงสุดก็จะเป็น the best แปลว่าดี ดีกว่า ดีที่สุดนะคะคำว่า well ตัวนี้เป็น adverb นะคะเหมือนกันเลยนะคะ better กับ the best นะคะ เหมือนคำว่า good เลยนะคะ bad นะคะ bad ตัวนี้ที่แปลว่าแย่นะคะ ไม่ดี แย่ เลวนะคะ ขั้นกว่าก็จะเป็น worse นะคะ worse ออกเสียงเป็น worse นะคะ ส่วนตัวขั้นสูงสุดจะออกเสียงเป็น the worst มีตัว t ต่อท้ายนะคะ worse the worst นะคะ ต่อไปคำว่า little ที่แปลว่าเล็กน้อยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าน้อยกว่าเราจะใช้คำว่า least น้อยที่สุดเราจะใช้คำว่า the least นะคะคำว่า far ที่แปลว่าไกลเขียนได้ 2 แบบนะคะ นักเรียนจะได้ทั้ง farther the farthest นะคะ เป็นตัว a เป็นตัว u ก็ได้นะคะ ส่วนคำว่า much many ที่แปลว่ามากนะคะ ขั้นกว่าก็จะเป็นคำว่า more นะคะ ส่วนขั้นสูงสุดก็จะเป็น the most ทั้งคู่เลยนะคะ นักเรียน เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนลองทำดูไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างเช่นข้อที่1นะคะ ให้มาเป็น fat ไอช่องว่างตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นขั้นกว่า อันนี้ขั้นกว่านะคะ อันนี้เป็นขั้นสูงสุดนะคะ ให้นักเรียนลองทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูข้อที่1นะคะ นักเรียน ก็จะได้เป็น fatter เติม er ได้เลยใช่ไหมคะ ขั้นสูงสุดก็จะได้เป็น the fattest นั่นเองนะคะ อย่าลืมใส่ the นะคะนำหน้าขั้นสูงสุดทุกครั้งนะคะ นักเรียนคำว่า long ทำได้ไหมคะนักเรียน long เราก็สามารถเติม er ได้เลยนะคะ เมื่อเติม er ได้แล้วขั้นสูงสุดเราก็สามารถเติมอะไรคะนักเรียน เติม est ก็จะได้คำว่า longer กับ the longest นะคะ rich ที่แปลว่าร่ำรวยค่ะ เราก็สามารถเติม er เป็น richer นะคะ แล้วก็ the richest นั่นเองนะคะ wide นะคะ มันลงท้ายด้วย e เห็นไหมคะนักเรียน เราก็ไม่ต้องใส่ e เข้าไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าลงท้ายด้วย e แบบนี้เราสามารถเติม r เข้าไปได้เลยค่ะ เป็น wider นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็น the widest นะคะ ไม่ต้องใส่ e เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ถ้ามันลงท้ายด้วย e นะคะ แต่ถ้ามันลงท้ายด้วย y แบบนี้นะคะ นักเรียน ให้เราเปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม er นะคะ แล้วก็เปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วเติม est ก็จะได้เป็น happier the happiest นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนคำว่า diligent diligent แปลว่าขยันใช่ไหมคะ มีกี่พยางค์คะนักเรียน มี 3 พยางค์นะคะ 3 พยางค์เราไม่สามารถเติม er หรือ est ได้ใช่ไหมคะนักเรียน เราใช้อะไรคะ เราใช้คำว่า more กับ the most ใช่ไหมคะนักเรียน ก็จะได้ว่า more diligent กับ the most diligent ในขั้นสูงสุดนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ expensive มีกี่พยางค์คะนักเรียน expensive มี 3 พยางค์ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเราก็จะไม่มีคำว่า expensiver expensivest ไม่มีนะคะ เราจะใช้ more กับ the most มานำหน้านะคะ more นำหน้าขั้นกว่า the most นำหน้าขั้นสูงสุดก็จะได้ว่า more expensive กับ the most expensive ค่ะคำว่า good ในข้อที่ 8 อันนี้ที่เราเรียนมานะคะ มันจะเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะนักเรียนคำว่า good แปลว่าดี ดีกว่าใช้คำว่าอะไรคะ ใช้คำว่า better นะคะ ส่วนขั้นสูงสุดเราจะใช้คำว่า the best นั่นเองค่ะเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะนักเรียนคำว่า well ตัวนี้เป็น adverb ใช่ไหมคะ เหมือนกันกับคำว่า good เลยนะคะ ที่เราเรียนมาใช่ไหมคะ ขั้นกว่าก็จะเป็น better ดีกว่า แล้วก็ดีที่สุดก็จะเป็นอะไรคะ the best นั่นเองนะคะ little อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนรูปเหมือนกันนะคะ little คำว่าน้อยนะคะ น้อยกว่าเราจะใช้คำว่า least ใช่ไหมคะ น้อยที่สุดเราจะใช้คำว่า the least นะคะตัวต่อไปนะคะนักเรียนคำว่า small นะคะ เล็ก เล็กกว่าเราใช้คำว่า smaller สามารถเติม er ได้เลยนะคะนักเรียน ส่วนขั้นสูงสุดก็จะเป็น the smallest เติม est ได้เลยเนาะ ข้อ 12 นักเรียนสังเกตว่าคำว่า lazy มันลงท้ายด้วย y นะคะ ถ้ามันลงท้ายด้วย y นักเรียนก็ต้องเปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วค่อยเติม er ในขั้นกว่า แล้วก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ในขั้นสูงสุดเนาะนะคะ หวังว่านักเรียนพอที่จะเข้าใจนะคะ เราเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะคำว่า bad bad นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนรูปเหมือนกัน ก็จะเป็นอะไรคะนักเรียน worse นะคะ แย่กว่า คำว่าแย่ที่สุดเราจะใช้คำว่า the worst นะคะ far ตัวนี้นะคะ เขียนได้ 2 แบบนะคะนักเรียน อันนี้ครูฟ้าเอามาแค่แบบเดียวนะคะ เป็น farther กับ the farthest นะคะนะข้อสุดท้ายข้อ 15 sweetly แปลว่าไพเราะนะคะ ไพเราะเป็น adverb ลงท้ายด้วย ly เราก็จะใช้คำว่า more sweetly กับ the most sweetly ค่ะ หวังว่านะคะนักเรียนจะกลับไปฝึกทำในแบบฝึกนะคะ นักเรียนเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนกลับไปดูในหนังสือนะคะ Grammar Clever นะคะแล้วทำแบบฝึกหัดหน้า 58 นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฟ้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ